ชีวิตคนเราเนาะก็ต้องผ่านการบวชเนาะลูกผู้ชายครับ บวชและนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงเรามา เราก็ต้องบวชทดแทนบุญคุณนะครับ นี่ก็คือ การที่เรา ทำบุญทดแทนพ่อกับแม่นะ ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นี้ไม่มีวันหมดนะครับ ทำได้ตลอดนะ ถ้าใครแบบว่าเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เจริญรุ่งเรืองให้อิ่มหนำสำราญนะ ชีวิตจะก้าวหน้ามากครับ ทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ มีแต่ความเจริญนะครับผม